ก็สวัสดีนะครับ พบกันกับกับผมนะฮะ ruby เช่นเคยนะครับ กับรายการ Intro Gamer นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่วงของ Hon Hero Review นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Hero Ravenor นะครับ อ่า Hero นี่นะฮะ ตัวตัวนี้ไม่ไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้มันอวตารเฉยนะฮะ มันอวตารของ ravenor นะครับ แม่งชื่ออ่านยากอ่านเย็นนะฮะ โอเค มา เราจะจะมาดูกันที่ skill นะครับ skill ตัวของไอตัวนี้นะครับ มันก็จะมี นี่เนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นฮีโร่สาย strength นะครับ ที่มี เอ่อพวก skill ที่รุนแรงนะฮะ ซึ่งยืนบวกนาน ถ้ายืนบวกนานนี่โอ้โหโคตรโหดเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคลิป รำคาญ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ โอเค อ่าลองปิดละนี่นะครับ skill นะฮะ skill หนึ่งนะฮะก็จะเป็นการยิงนะฮะ เป็นการยิง stun นะฮะ อ่า นี่นะฮะ มันจะเป็นการยิง มันจะเป็นทิศตรงนะฮะ ไปยาวจนถึงตรงนี้นะโอเค นี่นะครับ พอกดไปปุ๊บ อ่า มันก็จะทำการยิงเข้าไปนะฮะ อ่า มันจะจะไปวนอยู่อย่างนี้นะครับ จนกว่าพอเรากดอีกครั้งหนึ่งหนึ่งปุ๊บปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าไปหานะฮะ ตัวเราเราจะวับเหมือนบิงนะฮะ บิงเข้าไปหาใกล้ๆนะฮะ ติดตัว ซึ่งมันจะมีเวลาจำกัดนะครับ อยู่ที่กี่วินะสี่วินะครับ โอเค ต้องรีบกดนะนะฮะ อ่า พอบิงไปเสร็จเสร็จปุ๊บปุ๊บ มันก็จะตีอีกหนึ่งช็อตนะฮะ นั่นก็คือแบบ รอบละร้อยสี่สิบ damage นะฮะ เป็นการเสียหายทางเวทมนต์นะครับ ก็คือยิงไปโดนปะเสร็จร้อยสี่สิบนะฮะพอกดแปะอีกก็ร้อยสี่สิบอีกเช่นกันนะฮะนะครับ มาต่อมานะครับ skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็น skill สายฟ้านะครับ ซึ่งกดปุ๊บมันจะชาร์จนะฮะนี่นะฮะ จะจะมีเวลาห้าวินะฮะให้ไปฟาดคนอื่น โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการตีให้ดูเลยนะเดี๋ยว refresh กัน โอเคครับ อ่ะดูนะครับ ปึ้ง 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 โอเคสองทีนะครับ จะเป็นการโดนสองทีนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่รุนแรงมากนะครับ เมื่อเมื่อเล่นนะฮะ อ่า ต้นเกมนี้จะเป็นท่าท่าท่านี้จะเป็นท่าหากินเลยนะฮะซึ่งไปสำหรับคิวได้อย่างรวดเร็วนะครับ จิ้มทีโอ้โหครึ่งหลอดนะฮะโอเคมานะ ต่อมานะครับท่าที่สามนะครับ ก็จะเป็นท่าเกาะนะครับ นี่นะอ่านเอาเองเลยนะครับ คือแบบว่าถ้าเกิดสมมุติมีใครมาสร้างความเสียหายให้เรานะครับ มันก็จะสะท้อนการการโจมตีนั้นออกไปเป็นสายไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะสักครู่นะ โอเคอ่านะครับ นี่ก็ตีวิ่งเข้ามาตี อ่าเอาตีไม่ได้อีก แจ๊ะแจ๊ะนะฮะมันจะสะท้อนนะครับ สังเกตดูว่ามันจะสะท้อน โอเคนะครับ อ่ะ refresh กันนะ มาเรามาดูต่อไปนะครับ ulti นะครับ ulti ตัวนี้จะเป็นการชาร์จนะฮะชาร์จได้ได้ถึงร้อยร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะมี เลเวลหนึ่งนะฮะหกหกสิบเก้าสิบร้อยยี่สิบนะครับ แล้วถ้าเกิดเราสร้างความสามารถสร้างความความเสียหายทางเวทมนต์ให้กับศัตรูดูได้นะครับ ulti นี้จะทำงานขึ้นมาทันทีนะครับ โดยขึ้นอยู่กับ ชาร์จฮีโร่ด้วยนะตีฮีโร่ชาร์จ ชาร์จสี่นะในเลเวลแรกนะครับสังสังเกตได้ได้จากตรงข้างบนเลยนะครับ อ่า ตี creep ชาร์จหนึ่งนะครับอ่านี่นะครับชาร์จนี่ครับแปด ยี่สี่น้ำอ่านี่ครับตามเลเวลเลยนะโอเค ซึ่งจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเมื่อเอ่ออะไรวะตีไปเรื่อยๆมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าโจมตีธรรมดาเราด้วยนะนี่ฮะทำให้ตัวเราบินเร็วขึ้นด้วยนะฮะอ่านี่ก็จะขึ้นเรื่อยๆนะเออ อ่านี่ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ skill นะฮะ สำหรับการออกของนะครับของฮีโร่ตัวนี้นะฮะก็สามารถออกของได้หลายแบบนะครับจะออกสายแท้งก็ได้นะครับหรือจะออกสายแบบพวก แล้วแต่แล้วแต่จะออกนะครับถ้าออกสายตำรานี่นะครับคือสาย semi carry นะฮะซึ่ง เออสำหรับผมไม่ชอบนะฮะแม่งกากเกินนะฮะ เราเล่นสายแท้ง <laughs> ซึ่งไม่มีชาวบ้านคนไหนเขาเล่นกันนะฮะสายแท้งอ่านี่นะครับเราจะออกของกันให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงปั๊มตังค์กัน อ่านะครับนี่นะครับของแท้งผมนี่เริ่มแรกมาออกนี่แล้วก็แวนการ์ด สักครู่นะฮะ เนี่ยครับออกแค่นี้ก็โหดแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วอีกช่องหนึ่งก็แล้วแต่จะใส่นะฮะ อย่างเช่น Frostburn นะอ่ะลอง Frostburn ดูนะอ่ะ เนี่ยครับโอ้โหอย่างโหดเลยสายเนี้ย แบบเหมือนเป็นอมตะเลย <laughs> เปิดเนี้ยปึ๊บเลยโอ้โห แจ๊ะแจ๊ะแล้ว ulti ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเมื่อใส่ค้อนสายฟ้านี่นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะที่ควรออกนะฮะ จำเป็นมากนะครับสำหรับตัวฮีโร่ตัวนี้นะถ้าไม่ออกก็ ทำส้นตีนอะไรไม่ค่อยได้นะครับโอเค โอเคก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอ่าขอบคุณครับ